สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อเจียงหยวนกันต่อ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดของเขานี่น่าสนใจมากๆเลยนะ เขาเพิ่งจะกินสิ่งที่เรียกว่าหญ้าประกายเลือดเข้าไป แล้วจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อนี่ไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาธรรมดาเลย แต่เป็นถึงสมุนไพรระดับเหลือง
ใช่ค่ะ แล้วพอได้ยินคำว่าระดับเหลืองเนี่ย มันก็ชวนให้คิดทันทีเลยว่ามันอยู่ตรงไหนของสเกลพลังในโลกนี้ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลนะคะ ระดับของวิเศษมันจะไล่จากแดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้าคราม ฟ้า แล้วก็ม่วง เพราะงั้นระดับเหลืองนี่ก็ถือว่าเป็นของที่แบบว่าหายากพอสมควรเลย
โอ้โห ก็คือไม่ใช่ของที่จะเดินหาเจอได้ง่าย ๆ แน่นอน แล้วผลของมันก็คือ เกิดขึ้นทันทีเลย ในหัวของเจียงหยวนมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมาเลยครับว่า ดิง ท่านกินสมุนไพรระดับเหลืองหญ้าประกายเลือด อัตราฟื้นฟูร่างกายเพิ่มขึ้น
ค่ะ แล้วสิ่งที่เขาได้มาก็คือ ยอดวิชาฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งเป็นทักษะติดตัวไปเลย
ทักษะติดตัวเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นทักษะแบบ passive ที่ทำงานเองอัตโนมัติเลย หมายความว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะฟื้นฟูตัวเองจากอาการบาดเจ็บได้เรื่อย ๆ เลย โดยที่ไม่ต้องไปใช้ยาหรือว่าใช้พลังอะไรไปกระตุ้นมันเลย
โห นี่มันสุดยอดเลยนะ ถ้ามองในโลกของผู้ฝึกยุทธ
สุดยอดมากค่ะ
มันเหมือนกับการมีประกันชีวิตแบบไม่จำกัดวงเงินเลยนะ ในโลกที่ต้องสู้กันตลอดเวลา การมี skill ฟื้นฟูตัวเองได้แบบเนี้ยมันเปลี่ยนเกมได้เลย ผู้ฝึกยุทธระดับสูงๆนี่คงยอมจ่ายทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาแน่
อืม การที่เจียงหยวนได้มาแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการมีชีวิตที่สองเลยค่ะ
ๆ จริงด้วยครับ
แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ผลของหญ้าประกายเลือดมันแรงกว่าที่คิดเยอะเลย เสียงแจ้งเตือนยังบอกต่ออีกว่า ระดับบ่มเพาะของท่านเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นสองระดับ ตอนนี้ท่านอยู่ในระดับนักรบสี่ดาว
ฮะสองระดับเลยเหรอครับ อันนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปทันทีก็คือความคิดของเจียงหยวนเอง ความกลัวที่เคยมีมันหายไปหมดเลย กลายเป็นความมั่นใจ แล้วก็กระหายที่จะทดสอบพลังใหม่ของตัวเอง
อืมหืม
เขาก็เลยไม่ลังเลเลยครับ มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ล่าสัตว์ทันที
ซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลมากๆสำหรับคนที่มีพลังล้นอยู่ในตัวตอนนี้ แต่ว่าพอเข้าไปในพื้นที่ล่าสัตว์จริง ๆ มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้เท่าไหร่
เอ้าเหรอครับ เป็นยังไง
เขาใช้เวลาเดินหาอยู่นานมากเลยค่ะ แต่กลับไม่เจอทั้งสัตว์ปีศาจระดับสูงๆ หรือว่าสมุนไพรดีๆ เลยสักอย่าง เหมือนกับว่าพื้นที่ล่าสัตว์รอบนอกเนี่ยมันมีแต่ของระดับเริ่มต้นเท่านั้น
ซึ่งตรงนี้มันนำไปสู่พฤติกรรมที่น่าสนใจมาก เมื่อหาเป้าหมายที่ท้าทายไม่เจอ เขาก็เลยเริ่มเหมือนกับฟาร์ม monster level ต่ำๆแทน ในที่นี้ก็คือหมาป่าธรรมดาที่เป็นสัตว์ปีศาจระดับศูนย์
ใช่ค่ะ แต่ที่แปลกคือ เขาไม่ได้แค่ล่าอย่างเดียวนะ แต่เขากินพวกมันเข้าไปด้วย
กินเข้าไปเลยเหรอ
กินเข้าไปเลย แล้วทุกครั้งที่เขากิน ก็จะมีเสียงดิ้งดังขึ้นในหัว พร้อมกับข้อความแจ้งเตือนอย่างเช่น ท่านกินสัตว์ปีศาจระดับศูนย์หมาป่า ค่าสถานะไฟเพิ่มขึ้น หรือชีพจรยุทธแข็งแกร่งขึ้น หรือระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้น
โห นี่มันเหมือนในวิดีโอเกมชัดๆเลยนะ คือการกระทำทุกอย่างมันถูกแปลงเป็นค่าสถานะที่จับต้องได้หมดเลย
ใช่เลยค่ะ แต่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง
คืออะไรครับ
ถึงแม้เสียงแจ้งเตือนจะดังรัวๆ แล้วค่าสถานะย่อยๆ จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา แต่ระดับพลังโดยรวมของเขา หรือระดับดาวเนี่ย กลับไม่ขยับเลยสักนิด
อ้าว
เขาน่าจะกินหมาป่าไปเป็นสิบสิบตัวแล้ว แต่ก็ยังเป็นนักรบสี่ดาวเท่าเดิม ความรู้สึกตื่นเต้นในตอนแรกก็เลยเริ่มกลายเป็นความเบื่อหน่ายแล้วค่ะ เขาเริ่มรู้สึกว่าทำแบบนี้ต่อไปมันเสียเวลาเปล่าๆ
ความรู้สึกผิดหวังและเบื่อหน่ายนี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ขณะที่เขานั่งพักอยู่ในพุ่มไม้ เขาก็บังเอิญได้ยินบทสนทนาของคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งบทสนทนานี้แหละที่กำลังจะโยนความท้าทายที่เขาต้องการมาให้ถึงที่เลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเหยื่อล่อชั้นดีเลย คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า นี่ได้ยินข่าวเรื่องที่ทิศใต้ของเขตล่าสัตว์หรือเปล่า เหมือนจะมีเรื่องใหญ่นะ
อืม
แล้วอีกคนก็เสริมทันทีว่า เออจริงด้วย เห็นว่ามีหน่วยองครักษ์มาเดินบอกเลยนะว่าอย่าลงไปทางทิศใต้เด็ดขาด
พอได้ยินคำว่ามีเรื่องใหญ่กับห้ามเข้านี่ มันเหมือนไปกดถูกปุ่มของเจียงหยวนพอดีเลยนะ จากที่กำลังเบื่อๆอยู่ ความสนใจของเขาก็พุ่งขึ้นมาทันที
ในใจคงคิดว่าตรงนั้นนั่นแหละ ต้องมีของดีแน่ๆ
ใช่เลย แล้วเขาก็ตัดสินใจทันทีว่าจะไปดูให้เห็นกับตา
และสิ่งที่น่าทึ่งที่ถูกบรรยายไว้ก็คือ วิธีการเคลื่อนไหวของเขาค่ะ เขาไม่ได้แค่ลุกแล้วเดินออกไปเฉยๆนะ แต่เขาเคลื่อนตัวออกจากพุ่มไม้ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เงียบกริบ จนกระทั่งกลุ่มคนที่ยืนคุยกันอยู่ข้างๆ ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีคนแอบฟังและจากไปแล้ว
โอ้โห แสดงว่าพลังที่เพิ่มขึ้น มันส่งผลต่อความสามารถทางกายภาพทุกด้านของเขาจริง
ใช่ค่ะ พอเขาดิ่งลงไปทางทิศใต้ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ ฉากการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านมาก มีชายห้าคนในชุดเกราะเต็มยศกำลังสู้แบบเอาเป็นเอาตายอยู่กับฝูงหมาป่าที่ขนเป็นสีแดงฉานเหมือนเลือดเลยค่ะจำนวนนี่มากกว่าสิบตัว สถานการณ์ดูตึงเครียดมาก
ๆ เอาล่ะ เรามาดูตรงนี้กันหน่อย ชายห้าคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาคือองครักษ์ ผู้พิทักษ์พื้นที่ล่าสัตว์ และที่สำคัญคือทุกคนเป็นนักรบระดับ แปด ดาว ซึ่งข้อมูลระบุว่าเป็นกำลังรบระดับสูงสุดของเมืองเทียนหยางแล้ว
การบอกว่าพวกเขาเป็นนักรบแปดดาวนี่สำคัญมากนะคะ มันเป็นการสร้างสเกลพลังให้เราเห็นภาพเลยว่าคนกลุ่มนี้คือสุดยอดฝีมือของเมืองแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้เทียบนักรบแปดดาวคนหนึ่ง ก็น่าจะรับมือทหารธรรมดาได้เป็นสิบสิบคนเลยนะ ดังนั้นการที่ยอดฝีมือถึง ห้า คนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก มันก็บอกเราได้ทันทีเลยว่าฝูงหมาป่าที่พวกเขาเจอมันไม่ธรรมดาแน่
แล้วในฝูงหมาป่านั่นก็มีตัวหนึ่งที่โดดเด่นออกมาอย่างชัดเจนเลย
ๆ อืม จ่าฝูง
ใช่ครับ จ่าฝูงขนาดตัวของมันนี่ใหญ่โตอย่างกับมนุษย์ยืนสองขาเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าขนาดตัวก็คือความฉลาดของมัน มันไม่ได้กระโจนเข้าร่วมวงต่อสู้แบบบ้าคลั่ง แต่มันกลับยืนนิ่งๆอยู่กลางวงล้อม คอยสังเกตการอย่างใจเย็น เพื่อหาช่องโหว่และจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการโจมตี
การกระทำของจ่าฝูงมันบ่งบอกถึงสติปัญญาระดับสูงเลยนะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายที่สู้ตามสัญชาตญาณ แต่มันคือผู้บัญชาการที่กำลังคุมสนามรบอยู่ และความกดดันนี้ก็สะท้อนออกมาในบทสนทนาของเหล่าองครักษ์ค่ะ เราได้ยินคนหนึ่งตะโกนบอกหัวหน้าทีมที่ชื่อเจียงหลงว่า เจียงหลง ข้าไม่ไหวแล้วโว้ย ไอปีศาจโลหิตตัวนี้มันแกร่งเท่ากับนักรบแปดดาวชัดๆ
สังเกตคำที่เขาใช้สิครับ เขาไม่ได้เรียกมันว่าหมาป่า แต่เรียกว่าปีศาจโลหิต
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงความหวาดกลัวและความร้ายกาจของจ่าฝูงตัวนั้นได้เป็นอย่างดี
แต่คนที่ชื่อเจียงดงก็พยายามปลุกใจเพื่อนร่วมทีม ตะโกนกลับไปว่า ยังไงก็ต้องยันไว้ก่อน วันนี้เป็นวันล่าสัตว์ เดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยแน่ๆ ขอแค่เราถ่วงเวลาไว้ได้ เรื่องมันก็จบ
มันเป็นความหวังลมๆแล้งๆเพื่อยื้อชีวิตต่อไป แต่สถานการณ์จริงมันเลวร้ายลงทุกวินาที เหล่าองครักษ์เริ่มอ่อนแรงจากการใช้ทักษะยุทธอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ฝูงหมาป่าก็บุกเข้ามาได้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
และในช่วงเวลาที่การป้องกันของเหล่าองครักษ์เริ่มมีช่องโหว่จากการเหนื่อยล้านี่เองจ่าฝูงหมาป่าโลหิตที่เฝ้ารอจังหวะมานานก็ตัดสินใจลงมือ
ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวจริงๆค่ะ เสียงคำรามกัน ดังลั่นป่า ตามมาด้วยเสียงตะโกนเตือนของเพื่อนว่า เจียงหลง ระวัง
อืม
องครักษ์ที่ชื่อเจียงหลงสัมผัสได้ถึงแรงลมมหาศาลที่พุ่งเข้ามาจากด้านข้าง พอเขาหันขวับไปตามสัญชาตญาณ สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นก็คือปากสีแดงฉานที่อ้ากว้างจนสุดกำลังพุ่งเข้ามาหาใบหน้าของเขา
โห ในเสี้ยววินาทีนั้น ใบหน้าของเจียงหลงซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนถึงขีดสุด เขารู้ได้ทันทีว่าจบสิ้นแล้ว แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมา กรอบ
โอ้โห
น่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลบรรยายฉากนี้ไว้ได้โหดเหี้ยมและน่าสยดสยองมาก เจียงหลงไม่มีโอกาสแม้แต่จะกรีดร้องออกมา ร่างที่ศีรษะหายไปทั้งหัวของเขาร่วงลงกระแทกพื้น และยังไม่ทันที่เลือดจะทันไหลนองดี ร่างนั้นก็ถูกฝูงหมาป่าที่เหลือรุมเข้าฉีกถึงทันที
ภาพที่เกิดขึ้นมันน่าจะสร้างความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงต่อองครักษ์ที่เหลือนะ การเห็นเพื่อนร่วมรบถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตา เนื้อและกระดูกถูกฉีกกระชากจนกระจัดกระจายไปทั่ว พวกเขาตะโกนชื่อเพื่อนออกมาว่าอาลง แต่มันก็สายไปแล้ว
วินาทีนั้นเองที่กำลังใจของทุกคนแตกสลาย ความกลัวมันแล่นเข้าจับขั้วหัวใจเลย พวกเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ศัตรูที่พวกเขาจะต่อกรได้อีกต่อไป
การยืนหยัดสู้ต่อก็มีแต่จะนำไปสู่ความตายที่น่าอนาถเหมือนกับเจียงหลง
ถูกต้องค่ะ
และเรื่องราวก็ทิ้งเราไว้ตรงจุดที่สิ้นหวังที่สุดตรงนี้ครับ องค์รักที่เหลือรอดอีกสี่คนกำลังเผชิญหน้ากับความตายที่คืบคลานเข้ามาทุกขณะ พวกเขาสูญเสียทั้งเพื่อนและกำลังใจไปจนหมดสิ้นแล้ว
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเลย ในสถานการณ์ที่ยอดฝีมือระดับ แปด ดาวยังถูกฆ่าได้อย่างง่ายดายแบบนี้ เจียงหยวนที่กำลังมุ่งหน้ามายังจุดเกิดเหตุเขาจะทำอะไร ด้วยพลังระดับนักรบ สี่ ดาวของเขา ตามหลักแล้วเขาควรจะหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะ
นั่นสิครับ แต่นี่คือตัวเอกที่เพิ่งได้พลังใหม่มา พร้อมกับความมั่นใจที่พุ่งสูงปรี๊ด นี่คือบททดสอบแรกของเขาเลยนะ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าเขาจะทำอะไร แต่เป็นคำถามที่ว่า พลังที่เขาเพิ่งได้รับมาจากการกินหญ้าประกายเลือด มันจะเพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้ได้หรือไม่ หรือว่าความมั่นใจที่เกินร้อยของเขาจะนำพาเขาไปสู่จุดจบ แบบเดียวกับเหล่าองครักษ์ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ